เอาวางเอาน้ำใส่ไป
นั่นแหละครับ
เอาไปวางลงไปนี่
สิตักปู
นี่วางลงไปนี่
ให้อาหารปู
วางลงไปนี่มันสิมาเลย เอาไปจะฟังเดี๋ยวมันก็เงียบเงียบเงียบมาก
จับดีๆเด้อ
มันจะได้ให้มันใส่คลิปเบ็ดด้วยเหนียวเลย
เรื่องที่ใหญ่
คือตลาดนี่มือ ว่ารอแต่ฟังเนี่ยมันสิมาเรื่อยๆ
ว่าเด็กเห็นแตเห็นแต
ฮะ เออมันสิมา
เห็นแต่มันมุดในหินน่ะ
เออมันสิมารอหินล่ะ เมื่อวานมีตัวใหญ่มา
ว่านเถาะว่านเถาะ เออ
ลงไปรอน้ำมันนั่น มันกินห้ามใจปู บ่งเยงผักบุ้งบ่ค่อยตายตายเวิดนี่
โอ
ที่ปูกิน
้
บ่ตายแต่ผักเกษตรน้ำนี่
บ่มัก
อืมบ่มัก ผักบุ้งเห็นบ่ตายเอ็นแซน ที่กายโอ้ยเก็บยอดไปขาย
อืม
ผักบุ้งขาวด้วย
ผักบุ้งขาว
อืมบ้านนี้ ที่ปูหลายเนี่ย
อีปูหลายกินหมด
อืมกินหากมัน เดี๋ยวมันก็ไต่ขึ้นมา นั่นแม่สิเบ็ดมันก็ขึ้นมาติดเบ็ดนู่น
ปลาหยังปลานิ่น
อีปูเนี่ยติดเบ็ด
อีปูหนีบ
โอ้
ปูเนี่ยติดเบ็ด ตัวน้อยตัวใหญ่นี่เบ็ดว่ะ ผูกหมกผูกเหงือกมันมา
เด้ เอามาละตัวหนึง
หืม
นี่มันอยู่ตั้งโคกพี่
เออมันมันสิบินมาฟังเพียแต่พ่อแม่ให้หญิงตักเอา
<laughs>
เออมันสิบินขึ้นมาเราฟังเพีย มันเดี๋ยวเห็นอยู่เงียบเงียบขึ้นมาตัว บ่หน่อยเดี๋ยวมันมาแหนเยื่อถงป่า นี่นี่กับป่านี่กับป่าเชียง
ปลามากินห้ำ
อืม เห็นก็โตวะ
อ่านั่นน่ะตัวหนึง
มาไป
มาแล้ว
ไต่งอมๆมาไป
ปีกายเขาปล่อยกุ้งตัว ปีนี้เขาบ่ปล่อยกุ้งเขาปล่อยปลาให้เนี่ยก็เลยหากินง่ายๆ
อืม
ปลาเงี้ยตัวใหญ่ก็มีอยู่ตัวสร้างฝ่ามือนี่ อันบ่อนน้ำเงี้ยเป็นปลาเชียงน้อยตัวนี้
นี่จะปลามากิน
มันไต่ขึ้นมาเพียสักโคกเพียกุ้งโอ้ปูไต่ขึ้นน้ำหิน เงียบเงียบขึ้นมาเนี่ยแม่ว่าเนี่ยเขา มันบ่ทันเห็น มันบ่ทันเห็นเมีย
ปลาบักไล่เลยมากิน
อืออืออือ
ปิ้งกับตำบักหุ่ง แต่ว่าตัวน้อยติดได้ดีแต่ว่าปล่อยมันก็ตัวมันใหญ่ มาบ่
มิดอิ่มซิม
บ่เห็นเนี่ยเห็นแต่ปลา
ของอยู่นั่นล่ะ
เห็นแต่ปลามากิน
มันก็บ่ทันมาไวปานใดเด้